สวัสดีจ้า เก็บผักเด้อ เก็บผัก เก็บทุกวัน ดู เมื่อกี้ก็เพิ่งผัดกิน แต่ก็บ่ทันเบื่อดอกว่า นี่ หลายคัก ดกคัก โอ้ย ฉันเก็บก่อนเด้อพี่น้อง กินให้พุงเขียวไปเลย เก็บทุกวัน ยิ่งเก็บยิ่งดก ดู จริงๆ สับลาบอยู่นี่ก็มี ยิ่งเก็บก็ยิ่งดกเนาะ สะออนฉันก็ได้ อร่อย ผัดอร่อย อร่อย แกเอ้ย วันนี้เป็นสีลมๆ ซะดอก ดอกก็หลาย เอาไปขายไหนเลยฮึ บ่ขายดอก กินเดิ่งแจกเดิ่งนี่แหละ นี่ไปเก็บเอาไอ้บวบก่อน บวบฝรั่ง กุเชียดนั่นน่ะ กุชินี่นั่นแหละ แต่ว่าเป็นแบบหน่วยกลมๆ เพราะว่าถ้าบ่เก็บวันนี้แล้วพรุ่งนี้มันจะใหญ่โพด นี่ไหม หรือว่า แป๊บเดียว คราวเดียวไหม ใหญ่สวดออก สวดออก ได้ละ ดกเด่นน่ะ ปลูกไว้สองต้น โอ้ ตก ปลูกไว้สองต้น กินขนาดนั้น เก็บถั่วลันเตาแล้วก็จะเก็บอันนี้ได้ นี่ โหระพา งามโพด กินบ่ทัน กินบ่ทัน จะเก็บไปให้ร้านอาหารเขา เขาได้ใช้เนาะ แต่บ่ต้องซื้อ คนเดียวกินบ่ทันแล้ว โอ้ย ก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะ รดน้ำแป๊บเดียว เดี๋ยวก็แตก เดี๋ยวก็แตกมางามคือเก่า บ่ต้องห่วง ได้ตัดอีกหลายรอบ ดูมะเขือพวงฉันก่อน สิคือบ่ปีนี้ ฉันปลูกไว้ข้างในนี่ คือจะคืออยู่ดอกปีนี้เนาะ ลุ้นช่วยฉันเด้อ ว่าจะได้กินมะเขือพวงบ่ ปลูก 3 ปีแล้วบ่ทันได้กินจักทีอยู่ ฉันก็ตอนกิ่งไว้เรื่อยๆ เดี๋ยวฉันปีนี้ก็จะตอนกิ่งของต้นนี้ไว้อีกสำหรับปีหน้า คอยดูดูว่า ปีไหนจะได้กิน แต่ฉันมีความรู้สึกว่าปีนี้คือจะคืออยู่ คือจะเข้าท่าอยู่ โอ้ย นั่งก็โอ้ย ลุกก็โอ้ย แกดูมะเขือฉันต้นนี้เด้อ อยู่ในกระถาง งามคัก ใหญ่คัก เห็นไหม ดูด้วยว่าจะเป็นอัน มะเขือคางกบ คือมะเขือคางบ่กบ เพราะว่าฉันจำพันธุ์บ่ได้แหม ฉันปลูกมะเขือเจ้าพระยากับมะเขือคางกบ ลุ้นช่วยฉันเด้อ มันจะเป็นมะเขือไอ โชว์อันดูว่าต้นสูงหลายนะ นี่ฉันก็เอาไว้ในตู้นี่แหละ นี่ก็ใบใหญ่นี่ โอ้ย สวดขึ้น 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 ดูมะเขือฉัน ดูดู โอ้ย เออ ต้นนี้ดอกสีขาว แต่ว่าต้นนี้ดอกสีม่วง นี่ คอยดูว่าจะเป็นอันยังไง แต่ที่แน่ๆ งามคัก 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 ฉันก็สะออนแต่ผักฉันนี่แหละ ผักบุ้งก็กำลังแตก กำลังงามๆ สะออนเนาะ ไงลูก ไป เข้าบ้านเองเถอะ ไอ้ที่รัก เข้าบ้านมาลูก เหลืออยู่ตัวเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย แมวฉันหกเจ็ดตัว รถก็ชนทยอยตายไปทีละตัว ทีละตัว เหลืออยู่ตัวเดียวนี่แหละ อย่าออกถนนเด้อลูกเด้อ นี่ ได้หลายเติบ อันนี้เก็บมื้อวานนี่ ดู เก็บมื้อวานนี่ ก็บ่ทันได้กินอยู่ นี่เก็บวันนี้ ให้จะกินทัน โอ้ย ดีใจหลาย ดิฉันต้องเอาไปแจกละ อร่อย อร่อยเด้อ ฉันผัด ฉันใส่ทุกอย่าง แม้กระทั่งทำอาหารฝรั่ง ทำสปาเกตตี มักกะโรนี ฉันก็ใส่เด้ อร่อยคัก อันนี้ก็ต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้ ผัดก็ได้ แกงเลียงก็อร่อย โอ้ย เลิศ แค่นี้แหละพี่น้อง หัวฟูอยู่ ฉันขอบคุณเด้อที่เข้ามาดูฉัน แค่นี้แหละ ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า